และอย่างคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขับพวก C Coupe อย่างเงี้ยอยากจะเป็นแบบรถย้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่มันค่าใช้จ่ายแพงไหมอยากรู้
ก็มันแล้วแต่ของที่เราเจอด้วยใช่
อ่าครับ ถ้าอย่างคันนี้เลยพี่ถ้าเกิด รวมเป็นของแต่งอะราวๆเท่าไหร่อะพี่
โอ้มันหมดไปเรื่อยอะ <laughs> หลาย
น่าจะเป็นล้านเนาะ
ใช่ไปร้านอยู่แล้วครับ
เป็นล้านเฉพาะเบรกก็เพื่อนๆตีไปนะเบิกใหม่ประมาณเจ็ดแสนถูกป่ะพี่
ใช่ ล้อล้อเบรกก็ร้านเนาะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปรับชมกับเจ้า Benz C หกสิบสาม S AMG นั้นเพื่อนนะรับประกันเลยว่าในไทยหายากมากวันนี้เราก็ไปอยู่กันที่ Back Auto Tech นั้นเพื่อนนะนี่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามารับชมนะครับนี่ C หกสิบสาม S AMG เพื่อนบอกเลยว่าในไทยหายากมากแต่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายกับเจ้าของนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เสียงเจ้าของรถพูดด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดของแต่งว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างอย่างคันนี้รายละเอียดมีอะไรบ้างอ่ะพี่โมดอย่างด้านหน้าเลยไล่ผมหน่อยพี่
ด้านหน้ามันเป็นของมันอยู่แล้วก็คือเพิ่มเติมแค่ชุด part
อ่าครับผมเดี๋ยวผมถามพี่นิดนึงพี่โมดอย่าง body รอบคันอ่ะมันต่างกับพวก C Coupe ไหมพวก C สองร้อย C สี่สาม อ่ะพี่
ต่างครับถ้าเกิดคนเล่นจะรู้
อ่าครับผม
ดูออก
ครับผมทรงมันจะอ้วนกว่าถูกไหมพี่
ครับ อ้วนกว่า
อ่าครับผม
โตกว่า
ครับผมอ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้าดีกว่าเนาะว่าคันนี้มันมีความพิเศษยังไงกว่าพวก C Coupe ที่เราเห็นกันพวกบนท้องถนนนะอย่างด้านหน้าก็น่าจะไม่เหมือนกันถูกไหมพี่
ไม่เหมือนไม่เหมือนครับกันชนหน้าไม่เหมือนแก้มข้างฝาโปร่งไม่เหมือนเลย
อ่าครับ ครับ ครับ เหมือนอย่างเดียวคือไฟหน้าถูกไหมพี่
ฝา ไฟหน้าเหมือน <laughs> ใช่
อ่าไฟหน้าเหมือนอย่างเดียวเลยนะทุกคนเหมือนพวก
ใช่
C C Class ปกติเลยกระจังหน้าหกสามถูกไหมพี่กันชนหกสามฝาก็หกสามถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าพวกคาร์บอนอันนี้คือเราเติมเข้าไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าทุกคนเรามาดูใกล้ๆนะนี่นี่ อย่างด้านหน้าก็จะเป็นพวกของแต่งที่เพิ่มมานะทุกคนนะพวกลิ้นคาร์บอนอะไรตรงเนี้ยกรอบตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนแต่ว่าเป็นแบบไดคาร์บอนนั้นเพื่อนนะเป็นคาร์บอนแบบด้านโอ้โหเป็นไง สุดจัดเลยเพื่อนนะตัวรถเป็นสีดำนะครับฝากระโปรงเขามีความต่างกันไหมพี่พี่หมด
ต่างครับสูงกว่า
เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นโหนก
โหนกมันจะมีโหนกใช่มีโหนกตรงกลาง
อ๋อ
เพราะเครื่องเขาเป็น วี แปด อะ
อ่าครับพี่แล้วแล้วผมถามเพิ่มนะ
นี่
C หกสาม กับ หกสิบสาม S ต่างกันไหมพี่
สี่สามก็ต่างครับแรงม้าเยอะกว่า
ครับ อารมณ์เหมือนพวกรถ M แล้วก็รหัสต่อท้าย ซี เอส แอล อย่างนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคก็คือเหมือนตัวท็อปของเขาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างข้างเพิ่มอย่างข้างก็จะเป็นพวกโป่งถูกไหมที่พี่โมดบอก
ใช่ครับจะเป็น อ่าหกสาม
อ่า
กับพวก C สองร้อย C C สามอย่างเงี้ยโป่งไม่เท่ากัน
ครับ อ่าครับผม
หกสามโป่งจะอ้วนกว่า
โป่งจะอ้วนกว่าอารมณ์เหมือนรถ
โป่งกว่า
wide body เนาะพี่เนาะใหญ่ๆหน่อยอ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวเราพามาดูแต่จุดนั้นเพื่อนนะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูล้อกันดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ล้อ forged ถูกไหมพี่
อ่าอันนี้เป็นแมกนีเซียม
แมกนีเซียมนะปกติเขาจะมี
ใช่
forged monoblock เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ top สุดก็จะเป็นแมกนีเซียมถูกไหมพี่
<coughs> ก็สมมติจะเป็น forged
อ่าครับพี่
หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่าครับผม
แต่อันนี้เป็นแมกนีเซียม forged
มันต่างกันยังไงอะพี่
โอ้แข็งแรงกว่าเบากว่า
อ่าครับผมวงหนึ่งประมาณกี่โลนะพี่หมด
ครับ แปดโลครับ
แปดโลนะเพื่อนเนาะ
ลองลองไปดูดิมีตะกั่วปะมี
อ่าครับผม
มี
มีตะกั่วสองแผ่นพี่
สองแผ่นใช่ใช่ใช่
อ่าครับผมประมาณนี้
ตะกั่วน้อยมากแล้วก็บางล้อตะกั่วไม่มีเลย
อ่าครับผมก็
นิ่งมาก
ก็คือนิ่งมากเบามากถูกไหมพี่แข็งมาก
ครับใช่ครับ
โอเคอันนี้เป็นล้อแมกนีเซียมนะขอบยี่สิบนั้นเพื่อนนะ
ครับ
แล้วก็เบรกอันนี้อัพเพิ่มถูกไหมพี่หมด
ครับเป็น เอ เอ็ม จี สองรุ่นเลย
อ่าก็คือเป็นเซรามิกนะอันนี้ถามนิดนึงพี่ตัว
เซรามิก ครับ
หกสิบสาม เอส เขาไม่ให้เซรามิกมาใช่ไหม
หกสามเป็นเหล็กอ่าหกสามเป็นเหล็ก จานเหล็ก
อ๋อ
จะเป็นหก pot แดง
อ่าครับผม
ครับผม
ปั๊มก็น่าจะเหมือนกับพวก ซี สี่สาม แต่ว่าใหญ่กว่าถูกไหมพี่
ปั๊มอันไหนเอ่ย
ปั๊มตัวหกสามถ้าถ้าถ้าตัวสีแดง
หกสามไม่เหมือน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 คนละทรงเลย
อ๋อคนละทรงเลย
ใช่คนละทรงเลยครับผม
โอเคครับผมแต่ว่าอันนี้เราก็อัพเพิ่มถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นเซรามิก
เป็นเบรกเซรามิกเลยนะทุกคนนะโอเคสวยมากแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่หมด
ใช่ใช่ ก็เป็น เค ดับเบิลยู วี สี่
วี สี่ ด้วยมันต่างไง
ครับผม
วี สาม อะพี่
วี สามเอาไม่อยู่ใส่แล้ว
อ่า วี สี่ คือจะคมขึ้นเนาะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
มันปรับได้เยอะกว่า
จะละเอียดกว่าเนาะ
ละเอียดกว่า
ละเอียด กว่า
low speed high speed ได้หมด
อ่าครับผมโอเค
รีอ่าทั้ง bump rebound ได้หมด
อ่าครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างละเอียดกว่านะพี่เนาะละเอียดกว่าโอเคราคาก็จะแพงกว่า
ละเอียดกว่าละเอียดกว่า
วีสามด้วย
แพงกว่าแพงกว่า
อ่าทุกคนประมาณนี้เนี่ยผมให้ดูมุมนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เราจะเห็นเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ย
fitment ล้อ
เออเห็นไหมทุกคนนะ
ดู
ล้อมันจะแบบ พอดีเป๊ะเลยกับซุ้มนะเพื่อนนะแล้วก็นี่ให้ดูกระจกกระจกก็จะเป็นคาร์บอนแบบไดนะเพื่อนนะโอ้โหสวยมากแล้วก็สเกิร์ตข้างพวกนี้คือของแต่งเสริมถูกไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าสเกิร์ตตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะทุกคนนะแต่ว่าเป็นแบบด้านนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังนะเนี่ย
ครับ
อันนี้คือจะเป็นล้อด้านหลังนะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเบรก เซรามิกด้วยนะทุกคนนะโอ้โหสุดมากเลยตอนนี้ราคาแพงไหมพี่สำหรับเซรามิก
เซรามิก แพงไหมก็
ราวๆเท่าไหร่พี่
เริ่มต้นเลยก็มือสองก็อยู่ประมาณ สี่แสนห้า สี่แสนเก้า
อ่า ครับผม
ครับผมไม่ได้แพงมาก
เบิกเบิกใหม่ตอนนี้ถึงล้านไหมพี่
เบิกใหม่ก็ประมาณเจ็ดแสน
ประมาณเจ็ดแสน
ครับหกเจ็ดแสน
แต่ก็ถือว่าหายากถูกไหมพี่
ครับ
ถือว่าหายากนะสำหรับเอเอ็มจีเซรามิกใช่ใช่
หาไม่ยากที่นี่มีหมดเลย
ที่นี่มีมีหมดใช่ไหม
<laughs> ที่นี่มีที่นี่มีหาไม่ยากที่นี่มี
อ่า สำหรับใครที่แบบสนใจนะเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายเนี่ยทุกคนผมไปดูด้านท้ายก่อน ทุกคนลองดูตรงโป่งด้านหลังนะเห็นไหมมันจะอ้วนกว่าถูกไหมพี่
อ้วน ใช่อ้วน
อ่า มันจะไม่เหมือนกับพวก C Coupe ที่เราเห็นกันปกตินะเพื่อนนะเห็นไหมท้ายมันจะแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะแล้วก็ด้านหลังนี่คือเป็นหกสามหมดเลยถูกไหมพี่หมด
หกสามครับผม
ก็คือกันชนท้ายหกสามก็คือทรงนี้เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็พวก diffuser ก็คือเราก็จะทำเป็นคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นแบบเป็นเป็นแบบไดคาร์บอนเลยนะทุกคนนะเนี่ยผมไปดูเนี่ย
ได้ครับ
นี่คาร์บอนแบบด้านนะแล้วก็พร้อมปลายท่อ Akrapovic นะเพื่อนนะคันนี้เดินยังไงพี่หมด
ใช่ อ่า full set เลยดับไปด้วย
ทั้งเส้นถูกไหมพี่
ทั้งเส้นเลยครับด้านล่าง
ก็ตั้งแต่เทอร์โบมาเลยเนาะ ตั้งแต่หลังเทอร์โบมาเลยทั้งเส้นเลยนะเพื่อนนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตรง
ใช่ครับใช่
ducktail ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือ ducktail นะเพื่อนนะเป็นทรง C หกสาม S นั่นเพื่อนนะนี่ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในเพิ่มนะ อย่างภายในเขาต่างกันไหมพี่กับรถบ้านเราอะพวก C Coupe อะไรพวกนั้น
ต่างครับต่าง
ครับ
ก็จะมี option
อ่า ก็คือจะเป็นพวก
พวก option ใช่วาล์วท่อ
อ๋อปิดเปิดเสียงท่อ
ใช่ครับมีหมด
ซึ่ง C Coupe ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้วก็พวก option ตรงนี้ถูกไหมพี่
ครับใช่ครับ
อ๋อ C Coupe บ้านเราไม่มีนั้นเพื่อนนะโอเคแล้วก็จะเป็นพวงมาลัย Alcantara นะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมพวกคอนโซลก็คือจะเป็นคาร์บอนมาอยู่แล้วถูกไหมพี่
เป็นมาอยู่แล้ว
แต่ว่าเป็นคาร์บอนแบบด้านนะพวกตรงนี้แต่ว่าพวก
ครับ
ซี สี่สาม ก็มีเนาะพี่เนาะใช่ไหม
มีครับมีครับ
มีนะแต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นคาร์บอนด้านแบบนี้นะเพื่อนนะ
ครับแล้วก็ไม่เหมือนคือเบาะ
อ่าแล้วก็อันนี้น่าจะไฮไลท์เลยนะนั่นคือเบาะนะเพื่อนนะเป็น
เบาะด้วย ครับ
เบาะ bucket seat ของ เอ เอ็ม จี เลยนะเพื่อนนะแล้วก็ภายในก็จะเป็นสีนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับ ครับเดิมๆเลย
จะเป็นดำได้แดงอ่าดำได้เหลืองนะเพื่อนนะประมาณนี้เลยเนี่ยผมไปดูพวก
ได้เหลืองครับผม ครับ
scuff plate อะไรเงี้ยก็จะเป็นสีเหลืองเลยนะทุกคนนะพรมอะไรก็เป็น
ครับ
เอ เอ็ม จี ก็สีเหลืองนะทุกคนนะ
ได้ครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู
ได้พี่อ่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะ อย่างคันนี้ทำอะไรบ้างอะพี่กับห้องเครื่อง
stage สอง
stage สอง
ใช่ อันนี้จะเป็นชื่อ คน
ชื่อคนผลิตเครื่องเนาะอ่าทำเครื่องนี้
คนทำเครื่องอ่ะคน ผลิตเครื่องอ่ะประกอบเครื่อง
อ่าใช่ใช่ one man one engine นั้นเพื่อนนะโอเคแล้วก็หลักๆก็คือจะมีกรองถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
GruppeM นั้นเพื่อนนะเป็นคาร์บอนทั้งยวงเลยนะอันนี้
ครับ
แบบนี้เลย
stage สองก็เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบม้านะเพื่อน
ครับ
torque อีกเท่าไหร่อ่ะพี่
torque พันกว่า
torque อีกพันกว่านะเพื่อนนะเดี๋ยวผมไล่กันนะตอนนี้ยังเป็นเทอร์โบเดิมถูกไหมพี่
ใช่ โทโดอาโบเดิมแต่โมไส้
เปลี่ยนใบอย่างเงี้ยเหรอพี่อ๋อเปลี่ยนใบอ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนเทอร์โบนะถ้าเกิดเปลี่ยนเทอร์โบจะต้องเป็น
เป็นใบครับใช่ครับเป็นใบ ใช่
stage สามถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผมแล้วคันนี้มีจูนเกียร์ไหมพี่
เรียบร้อยหมดเลยอินเตอร์
เกียร์ก็จูน
อินเตอร์อินเตอร์ oil เกียร์มีหมดแล้ว
อ๋ออินเตอร์ oil เกียร์เปลี่ยนหมดแล้ว
ใช่
อันนี้ผมถามเพิ่มดิพี่คันนี้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับยากไหมพี่กับ torque อีกหนึ่งพัน
ไม่ยากนะถ้าเกิดเราชินกับมันอ่ะ
ครับ อ่าครับผม
ใช่ไม่ยากไม่ยาก
คันนี้ผมเคยรีวิวอ่ะเห็นเจ้าของรถเคยบอกว่ายิ่งพวก ซี หกสาม อ่ะประมาณเจ็ดร้อยขึ้นอ่ะ
ใช่
ท้ายมันจะแบบดิ้นอย่างเดียวเลยถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
อ๋อ <laughs> ได้ข่าวว่าขับยากนะทุกคนนะคันนี้
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปส่งยูเทิร์น
ครับผมและอย่างคันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขับพวก C Coupe อย่างเงี้ยอยากจะเป็นแบบรถย้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่มันค่าใช้จ่ายแพงไหมอยากรู้
ก็มันแล้วแต่ของที่เราเจอด้วยใช่
อ่าครับ ถ้าอย่างคันนี้เลยพี่ถ้าเกิด รวมเป็นของแต่งอ่ะราวๆเท่าไหร่อ่ะพี่
โอ้มันหมดไปเรื่อยอ่ะ
น่าจะเป็นล้านเนาะ
หลาย ใช่เป็นล้านอยู่แล้วครับ
เป็นล้านเฉพาะเบรกก็เพื่อนๆตีไปนะเบิกใหม่ประมาณเจ็ดแสนถูกป่ะพี่
ใช่ ล้อล้อเบรกก็ล้านเนาะ
โอ้โหล้อเบรกล้านหนึ่งอ่ะเพื่อนนะโอ้โห
ใช่ใช่แมกนีเซียม
ล้อแมกนีเซียมกับเบรกก็ล้านหนึ่งยังไม่รวม body part นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นแบบไดคาร์บอนนั้นเพื่อนนะสุดมากเลยเนาะ
อืม ครับ
ประมาณนี้โอเคก็เป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะมาทำรถนะก็สามารถมาทำกันได้นะนี่ที่ Back Auto Tech นั้นเพื่อนนะนี่เดี๋ยวผมจะขึ้น
ครับ
Facebook เจ้าของรถให้ดีกว่าอ่าประมาณนี้นะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป test
ได้ประมาณนี้เพื่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายลงอีกคลิปหนึ่งคลิปสั้นให้ดูนะก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดู
สองเกียร์
Audi คิว แปด อาร์ เอส นะคันนั้นโหรับประกันหายากมากในบ้านเรานะใครชอบกดแชร์ด้วยไปแล้วผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds.